นักเรียนทุกคนนะครับ มาเจอในคาบของภาษาไทยนะครับ ดูใบงานภาษาไทยกันเลยนะครับ นะวันนี้เรามาดูในคำรูปแบบของคำคล้องจองนะครับคำคล้องจอง นะครับคำคล้องจองคือ อะไรนะครับคำที่มีสระเสียงเดียวกัน หรือมีตัวสะกดจะต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะครับ คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนะครับ นะ มายกตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่น อาหาร กับการหนูสังเกตตัวดำนะครับ หารกับการ นะครับ จะตรงตามที่เขาระบุมาเลยก็คือมีสระเสียงเดียวกันนะครับ มีสระเสียงเดียวกัน กับ มีตัวสะกดจะต้องเป็นมาตราตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะครับ อันนี้คือคำคล้องจองหรือคำสัมผัสนะครับ หารสัมผัสกับการมีสระอา และตัวสะกดเป็นแม่กนเหมือนกัน นะครับ บินไป ในป่า คำว่าไปกับคำว่า ในนะครับ มีสระไอไม้มาลายกับไม้ม้วน นะครับ ตัวสะกดไม่มีนะครับ เห็นไหมไม่มีตัวสะกดนะครับ คำว่าไปกับในไม่มีตัวสะกดนะครับ หรือมาตราตัวสะกดแม่กอกานั่นเอง แม่กอกาจะไม่มีตัวสะกดนะครับ เด็กๆจำไว้เลย แม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะครับ เก่งกล้า น่ารักนะครับ สัมผัสก็คือกล้ากับหน้า สังเกตสระอาเหมือนกันนะครับ และไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน อันนี้คือคำคล้องจองนะครับ คำคล้องจอง3คำนะครับ เราลองมาดูคำคล้องจอง3คำ ตัวอย่างเช่น มือ ถือ นะครับ ใส่ ไป นะครับ เรามีเพื่อนกับ เตือนความคิด นะครับ ขิงก็ลา ข่าก็แรง นะครับ อันนี้คือคำคล้องจอง3คำนะ มันก็จะมาคล้องจองกับข้างล่างนะครับ เรามาดู แบบฝึกหัดกันเลยนะครับ นี่มาดูเหรียญบาท อย่างเช่นเนี่ยนะครับในแบบฝึกหัด เขาบอกว่านำคำในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้คล้องจองกันก็คือนำตรงนี้นะครับ ไปเติมในช่องว่าง ให้มันคล้องจอง อย่างเช่นนักเรียนเขียนอ่าน หาไม้ไผ่ไปทำรั้ว อย่างนี้นะครับ ให้มันคล้องจองกัน เรามาดูเหรียญบาท สังเกตมีสระอา กับทอทหาร สระอากับทอทหาร เราจะเอาอะไรใส่ดีครับ อะไรที่มันลงท้ายด้วย มาตราทอทหารมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับ เหรียญบาทบาท ออกเสียงดอเด็ก เพราะฉะนั้นเป็นแม่กดนะครับ แม่กด อันไหนลงอันไหนคำแรกที่เป็นแม่กดบ้างครับ คำแรกที่เป็นแม่กด นี่เจอแล้วชาติไทยนะครับเหรียญบาทชาติไทย เขียนไปเลยครับเหรียญบาทชาติไทยชาติช่องนี้นะครับชาติ แล้วก็ไทย ตัวเล็กๆหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่พอชาติไทยนะครับ ไปดูปู ปอปลาสระอูเพราะฉะนั้นจะต้องมีสระอูอยู่แน่นอนครับ และเป็นสามคำนะครับสามคำหนึ่งสองสามอันแรกเนี่ยสองคำนะครับสองคำ อันนี้สามคำนะครับคำคล้องจองสามคำ นะครับ อันไหนเอ่ยมีสระอูอยู่คำแรกครับดูสิ มีงูตัวดำกับสู้ไม่ถอยอันไหนมันจะคล้องจองครับลองดู ไปดูปูงูตัวดำกับไปดูปูสู้ไม่ถอยควรเอาอันไหนครับ นะเอาอันนี้เนาะ งูตัวดำนะครับ ใส่ไปเลยครับงูตัว ดำนะครับ งูตัวดำนะครับมาดูคำต่อไป ต้นไม้ ต้นไม้มี สระไอมอม้า แล้วเป็น คำคล้องจองสองคำนะครับ มีแค่สองคำ ดูสิครับคล้องจองสองคำ ใส่อันไหนเอ่ย ต้นไม้ นี่เจอแล้วนี่ครับนี่ ใบ หญ้านะครับใบหญ้า นะใบหญ้า นี่ใบหญ้านะครับ คำต่อไป ทำท่าดุสามคำนะครับสามคำทำท่าดุ เอาอันไหนเอ่ยมีสระอุนะครับดูสิสังเกตสิ สระอุอยู่คำแรก มีตรงไหนบ้างครับ ตัวนี้ครับ ทำท่าดุ ยุให้ไป นะครับยุให้ไป นะครับอันนี้เป็นคำคล้องจองง่ายๆนะครับเอามาเติมในช่องว่างนะอันไหนถ้าหนูกลัวลืมนะครับถ้านักเรียนกลัวลืมอันไหนเขียนไปแล้วหนูขีดค่าได้เลยนะครับขีดค่าได้เลย นะจะได้ไม่ลืมนะครับ มาดูแบบฝึกหัดต่อไปกร4นะครับ กร4นะครับ ฉันทลักษณ์ของกร4นะเอากร4เนี่ยเป็นคำประพันธ์ประเภทกรในหนึ่งวรรคนะครับจำไว้เลยในหนึ่งวรรคเนี่ยมี4คำอันนี้เขาเรียกว่า1วรรคนะครับเนี่ย1วรรคมี4คำนับเลย มีอยู่4คำนะครับ 2 วรรคนะครับ2วรรคอันนี้คือ2วรรค2วรรคตรงนี้นะครับรวมกันเป็น1บทนะครับรวมกันเป็น1บาทนะครับ1บาท2วรรคตรงนี้รวมกันเป็น1บาท2บาทนะครับ2บาทตรงนี้ นะครับ2บาทตรงนี้ ลบก่อน นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะงง2บาทก็คือทั้งหมดเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีอยู่4วรรคนะครับ รวมกันเป็น1บท นะครับ ก็คือมี4วรรคเนี่ยเราจะได้1บทนะครับ แต่ถ้ามี2บทเราก็จะมีกี่วรรคครับ มี8วรรคนะครับมี8วรรค วงกลมเนี่ยจะแทนพยางค์จำนวนคำหรือพยางค์นะครับส่วนที่เป็นขีดเส้นข้างบน นะครับขีดเส้นข้างบนก็คือใช้แทนสัมผัสนะครับ คำว่ากรเนี่ยมันจะต้องมีสัมผัสกันเรามาดูตัวอย่างนะครับเข็นครกขึ้นเขา หนักเอาเบาสู้เห็นไหมครับตัวหนังสือสีดำ อันนี้คือ สัมผัสกันนะครับ นอนหลับไม่รู้ รู้กับสู้นะครับ นอนคู้ไม่เห็น ถี่ลอดตาช้าง ห่างลอดตาเล้น น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตายนะครับนี่ สังเกตนะครับ กรสี่นะครับ เห็นที่ครูวงไหมครับอันนี้คือสัมผัสนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยเอาอันแรกก่อนเนาะ เอาอันแรกก่อน อันนี้นะครับ สัมผัสนะครับ สัมผัสระหว่าง เลยเอ่ย อันนี้คือสัมผัสในนะครับก็คือสัมผัส ในวรรคในบาทนั้นนะครับ1บาท นะครับส่วนสัมผัสนอกก็คือสู้กับรู้ก็คือนอกบาทสัมผัสระหว่างบทก็คือเห็นกับเลน นะครับตัวนี้คือสัมผัส ระหว่างบท นะครับ นะ สัมผัสระหว่างบทนะครับ อันนี้คือสัมผัสใน พวกนี้สัมผัสในหมดเลย นะ เป็นคือในบทนะครับก็คือสัมผัสในบท รู้กับสู้เนี่ยครับแต่ถ้าสัมผัสระหว่างบทก็คือจะเป็น2ตัวนี้ เล้นกับเห็นตัวนี้นะครับอันนี้คือสัมผัสระหว่างบท จะต้องมีทุกครั้งนะครับถ้าเป็นกรสี่นะครับหรือกร8นะครับนะมันต้องมีนะครับสัมผัสระหว่างบท ต่อไปเรามาลองดู นะครับแบบฝึกหัด รอบตัวมีตาเอาก่อนอันนี้ก่อนคำชี้แจงก่อนนะครับ นำคำในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้เติมในช่องว่างให้เป็นกรสี่ที่สมบูรณ์นะครับกรสี่ที่สมบูรณ์ แล้วก็มาเติมใส่ นะครับ เลือกในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ รอบตัวมีตาหนูดูตา ครูลืมไปอย่างหนึ่งขึ้นไปก่อนนะครับ เวลาเลือกสัมผัสระหว่าง สัมผัสในนะครับ จะเป็นคำสุดท้ายของวรรคแรกหนูสังเกต คำสุดท้ายของวรรคแรกจะสัมผัสกับคำที่สองหรือคำที่สามของวรรคที่สอง นะครับ จำไว้เลยและคำสุดท้ายของวรรคที่สอง จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม นะครับ นะอันนี้คือ เป็น กฎเป็น ทฤษฎีของเขาเนาะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องสัมผัสกันนะจุดเนี้ยต้องสัมผัสกันตลอดนะครับเรามาดู อันเนี้ยรอบตัวมีตาตัวสุดท้ายของ วรรคแรกจะต้องสัมผัสกับตัวที่สองของวรรคที่สองเรามาดูกันนะครับอันไหน รอบตัวมีตาสระอาแล้วก็มาดูคำที่สองนะครับอันไหนลงท้ายด้วยคำว่าสระอา บ้าง นะครับ นะขีดให้ดูเลยนะครับ อันไหนมันจะเข้ากับ สัมผัส นะครับ อันไหนไม่ใช่เราตัดออกอันไหนไม่ใช่สระอาเราตัดออกเลยมีสระอาอยู่ สองคำเห็นไหมครับเราตัดเนี้ยมันจะง่ายสำหรับเรา นะครับ อันนี้มาด้วยสระอำสระอำเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับอย่าเอามารวมกับสระอานะครับสระคนละตัวกันนะครับนะบอกไว้ก่อน นะก็จะมีแค่2อันกับกายาสีเหลืองกับบูชาคุณครู เรามาดูซิอันไหนมันจะ คล้องจองกว่ากัน รอบตัวมีตากายาสีเหลืองหรือรอบตัวมีตาบูชาคุณครูครับ ลองเลือกสิ เอาตัวนี้นะครับ รอบตัวมีตากายาสีเหลืองนะครับ เขียนไปเลยเหลืองสีเหลืองกายาสีเหลืองนะครับ คนกินทั้งเมือง สระ เอือนะครับไม่ใช่สระเอืองนะครับสระเอือ สระเอืออันไหนเป็นสระเอือครับคำที่สอง นะดูซิคำที่สอง อันไหนเป็นสระเอือ มีหนึ่งอันนะครับเห็นไหม เรืองมีอีกไหมไม่มีแล้วอันนี้ง่ายเลยครับเราก็เขียนไป คนกินทั้งเมือง ลือเรื่องหวานดีนะครับอะไรเอ่ยเป็นตัวอะไรเนี่ย รอบตัวมีตา กายาสีเหลืองคนกินทั้งเมือง ลือเรื่องหวานดีนักเรียนคิดดูสิครับว่ามันเป็นอะไร คืออะไรเอ่ยมีตารอบตัวเนี่ยมันต้องเป็นอะไรนะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามในไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ